ใครตามหาเก๋งซีดาน สีสันสดใส สีแดงซีดซาร์ดคันนี้ต้อง MG6 1.8 X Turbo Sunroof ท็อปสุด ปี 2015 ไมล์ 140,000 กว่ากิโลครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยสุดๆ นางฟ้าสุดๆ ซื้อสดไม่บวก VAT ไม่มีค่าอื่นใดๆทั้งสิ้น จัดมาที่ 219,000 บาท คุณรับรถคันนี้ไปได้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มแน่นอนครับคันนี้ตามเครดิตลูกค้าเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราใครสนใจจองง่ายๆ 3,000 บาทผ่านร้าน นัดหมายการรับรถได้เลย ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็จองเท่ากันครับ จัดผ่านไม่ผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านคืนเงินจอง ส่วนจัดผ่านวันเซ็นสัญญา รับรถตรวจสอบรถเอากลับบ้านได้เลยครับ ต่างจังหวัดรีบเลยนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าสภาพนางฟ้าสุดๆ ใครตามหาสีแดงสวยๆ วันนี้มาให้แล้วนะครับในช่องรถมือ2 Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ ส่วนใครที่พร้อมแล้วที่จะออกคันนี้โทรมาหาผมเลยครับ 0885845375 นะครับ 0885845375 ลดราคาหลักล้านเหลือ 219,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มสุดคุ้มไม่มีอะไรจะคุ้มไปขนาดนี้แล้วนะครับ ออปชั่นล้นแน่นอนสำหรับคันนี้